สวัสดีครับวัยรุ่นชาว fifaonline4 นะครับ ก่อนที่วันพรุ่งนี้นะครับจะเปลี่ยนชื่อเป็น FC Online ครับและกิจกรรมที่เข้ามาอีกมากมายนะครับ วันนี้เราก็มาถลุงกิจกรรมเก่ากันดีกว่านะฮะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมพร้อมแล้วลุยฮะ ก็เริ่มต้นกันด้วยกิจกรรมเก่าของเราครับสำหรับ World Class Final Season Part 2 นะครับ ตรงนี้ก็ ผมก็ถลุงไปประมาณ ได้ 300 เหรียญนะครับ ก็มาดูของรางวัลกันนะครับ มาที่ไอเทมนะ แล้วก็เก็บกันเลยดีกว่าฮะ ตรงนี้รวดเดียวก็เรียบร้อยกันแล้วนะครับ มาดูที่เงินกันก่อนเลยดีกว่านะครับผม รับเงินนั้นเราจะได้ประมาณเท่าไหร่นะ มาดูกัน ก็มา 49,000 กันเลยทีเดียวนะครับ ต้องบอกว่าเยอะกันเลยทีเดียวนะ แพ็คนักเตะนี่ก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ เริ่มต้นที่ตัวนี้เลยนะครับแต่101บวก5ครับ CC คาร์ดใหม่ แล้วก็กำลังจะเป็นคาร์ดเก่าแล้ว ไฟมายังไง กองหน้าใครไทยวา เอดินเชนโก้ครับ 16,000 ได้อยู่นะตัวนี้ บวก5เหมือนกันครับผมแต่มีหลายคลาสนะตัวนี้ กุลิตมีไหม อยากได้กุลิตอ่ะโอ้ไม่ได้แล้วฮะ มิรันดา ไม่รู้จะได้อะไรนะครับไปฮะ ไฟมาเฉยเฮ้ยยังไง แบ็กซ้าย ดิมาโก้112วันเดอร์ซาก็มาครับ109ปีเตอร์เช็ค โอ้โอเคเลยแต่ละตัว สวยงามครับสวยงามวันนี้ แล้วก็ใบสุดท้ายของเราครับ อ้อมี2ใบครับเปิดทีละใบแล้วกันตรงนี้ฮะลุ้นกันเริ่มที่ใบแรกดีกว่านะครับผมมา มีไฟไหม อย่ามอดนะโอ้โห ว่าแล้วเชียว โจต้าครับผม 6,900 ใบสุดท้ายของเราครับผม โอ้โหมอดอีกแล้วใครเนี่ย109ผมคิดว่าความเกลือของผมมันยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับไปที่ช็อปครับผม แล้วก็ไปกันที่ มาเราซื้อแพ็คโปรกันดีกว่าครับตัวนี้มา1ครับ แล้วก็ซื้อแพ็คนี้ อีก1แล้วกัน ไปยัง item ฮะ รับเลย มาจัดตัวนี้อีกตัวหนึ่งแล้วกันฮะ ได้มาอีก 5,000 อ่ะ ไป manager <laughs> ลิ้นพันแล้ว manager card ประจำเดือน กันยายนครับ 55 ชิ้นเราไป shop กันฮะ ใช้อะไรดี ตัวนี้ใช้ Manager Box ตัวนี้ใช้กี่ 5 Manager ใช่ไหม ตัวนี้ใช้ 10 งั้นเอาตัวนี้แล้วกันครับผม ตัวนี้ไป 1 2 3 4 5 5 กล่อง ไปครับ แล้วตัวนี้ 1 กล่อง โอ้โห ได้มา 500 เอาละครับ มา stat 104 บวก 5 ครับ ก็ 109 ครับ การันตีบวก 5 ครับผม ยังไงฮะ แรดฟอร์ด มีไหม โอ้ไฟมอด อย่างนี้แล้วก็ เชียเรอร์ครับ 110 อย่าไปหยองฮะ อ่ะ 109 อีกรอบนะ ตัวนี้ขอดีๆ HG ได้ไหมนะจ๊ะ ไฟหน่อย โอ้ มอดอีกแล้ว พีเตอร์เขา ฟ้าคำรามนะครับผม จังหวะนี้ 103 บวก 5 ครับ ขอบวก 5 นะ GM อ้าว ไฟมาครับ CDM HG ไก่ เขาคือ The Can Light เอ้ย คุ้มอยู่ครับตัวนี้ เฟี้ยว 113 มาครับ 104 ครับผม ตัวนี้แล้วก็ ทิ้งท้ายกันที่ใบนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ผมคาดว่าน่าจะหมดแล้วล่ะ ฟ้าคำรามอย่างนี้ไฟมาอีกแล้วครับผม จังหวะนี้ใครว่า กองกลางด้วย รูบอตก้า ได้อยู่แหละ หลักหมื่น โอเค ผ่าน ก็น่าจะจบเป็นที่เรียบร้อยครับ ต้องบอกว่าทิ้งทวนกันสำหรับ FIFA Online 4 ก่อนจะเปลี่ยนชื่อกันวันพรุ่งนี้นะครับ ไปดูบทสรุปกันฮะ นักเตะก็มูลค่าก็มีสูงสุดก็จะเป็นเดแคนไลท์นะครับผม ดีมาโก้นะครับ เอดินเชโก้นะครับ รูบ็อกต้านะครับ โจต้า เชียเรอร์ วันเดอร์ซา ก็ตามนี้นะฮะ ตะวันด้วยนะ ตัวนี้พี่ตะวันก็มานะครับผม ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมกันนะครับ ถ้าชอบความเกลือก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Mc Oat ต้องขอตัวไปแล้วฮะ สวัสดี บ๊ายบาย